สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ครับผม ครับ อาทิตย์นี้ก็สิมาตอบคำถามอีกเลยครับผม ถามกันเข้ามาครับ อันดำๆ นี่พี่น้อง ยอดำนี่แหละครับผม ยอดำเป็นเอ็นหรือเป็นด้ายนะครับพี่น้อง ถามกันเข้ามาหลาย บางคนเห็นแต่ในคลิปจังซี่ครับ มันเป็นด้ายวะเนาะ หรือเป็นเอ็นยังครับพี่น้องนะครับ ยอดำครับผม ยอดำจะเป็นเอ็นนะครับพี่น้องเด้อ ครับ ยอดำเป็นเอ็นครับ จะเป็นเอ็น 15 เอ็น 20 25 30 40 นะครับน้อง เป็นเอ็นครับผม ยอดำเป็นเอ็นพี่น้อง อันยอขาวก็เป็นเอ็นคือกันครับ เป็นเอ็นขาวครับพี่น้อง นะครับ เป็นเอ็นขาว ก็แล้วแต่คนมักพี่น้อง แล้วแต่คนมักครับ สิมักสีขาวหรือสีดำครับ ก็แล้วแต่มักครับผม ลองใส่เบิ่ง บางคนอาจจะบ่ใส่ บ่เคยใส่ยอดำครับผม ก็ลองใส่เบิ่งครับ นี่ครับ ยอดำ ผมก็ใส่ทั้งสองสีอะพี่น้องครับ สีดำ สีขาวก็ใส่คือในคลิปนะครับผม คนก็ถามว่ายอใดมันหมานกว่ากันครับ สีดำ สีขาว มันมีปลากับหมานเบิดเลยครับพี่น้องนะครับเนาะ มันมีปลามันก็หมานครับ แล้วแต่คนมักครับ บางคนก็เอาไปลองใส่แล้วก็ติดอกติดใจยอดำครับผม ยอดำบ่เคยเฮ็ดให้ผิดหวังพี่น้อง นี่ครับ สีดำๆ แบบนี้พี่น้อง เป็นเอ็นนะพี่น้องเด้อ เป็นเอ็นครับ ยอผมบ่มีด้ายครับ บ่มียอด้ายครับ ของผมครับ มีแต่ยอเอ็นครับพี่น้อง เอ็นดำ เอ็นขาวครับ แล้วแต่มักครับพี่น้อง เลือกเอาครับ อยากได้มักเอ็น 15 เอ็น 20 ครับ เอากำลังอีกของ เอาแฮงอีกของพี่น้อง นี่ครับผม นะครับ เป็นเอ็นครับผม นะครับ ใครสนใจครับ อยากได้ยอ อุปกรณ์ยอ กระโปรงครับ กะทักเข้ามาได้ครับ ช่วงนี้ก็ลางมงลางหม่องน้ำแดงมากก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้อง <laughs> น้ำแดงมาได้ยกปลาก็ม่วนครับ ทางนี้น้ำแดงบ่ได้มาครับผม น้ำแดงมันมา น้ำในคลองก็สิ ลางคลองก็สิแห้งนะครับ นะครับ ลางคลองก็สิแห้ง ลางคลองก็น้ำหลาย หาปลาบ่ได้ครับ มันก็บ่ทันได้ม่วนปานใดครับ ทางนี้ครับ น้ำแดงมากก็ม่วนครับผม ทางไหนพอน้ำแดงบ่ได้มาก็ เดี๋ยวก็มาครับ เดี๋ยวฝนก็ตกครับพี่น้อง เห็นบางคนก็คอมเมนต์มา น้ำแดงฝน น้ำแดงมันมา ฝนมันตก คือกัน คือกันครับ ทางนี้ครับ ก็บ่ได้มาครับ เดี๋ยวฝนก็ตกพี่น้อง นะครับ นะครับ น้ำทางในน้ำแดงมากก็ยกปลาก็ม่วนครับ ก็ยกปลาหลายก็ยกเอา ยกเอาพี่น้อง มาฮอดบ้านนี่ครับ ลางเทื่อก็ขาแดงหมดครับผม นะครับ ใส่กระโปรงพี่น้อง เอากระโปรงไปซอยได้ครับผม ยกไปยกมาขาแดงขาหยังปวดแอว ปวดแอวปวดหยังก็เอากระโปรงครับพี่น้อง กระโปรงยกยอเฮานี่แหละ ซอยเฮาได้หลายครับผม ขาบ่แดงแน่นอนครับ ใส่กระโปรงยกยอครับผม บ่ปวดขา บ่ปวดแอวแน่นอนครับ ซอยเฮาได้หลายครับพี่น้อง อยากได้ก็ทักมาได้ครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้ครับผม นะครับ แล้วก็คือที่ผมใส่พี่น้องนี่ครับ เสื้อ นี่ครับ อยากอุดหนุนอยากหยังก็ทักเข้ามาได้ครับผมนะครับ เสื้อคือเห็นในทุกคลิปแล้วที่ผมลงไว้ครับ ก็อุดหนุนได้ครับ เนื้อผ้าก็นิ่มๆครับ บ่แข็งครับผม ใส่สบายๆ ใส่เล่นคือสีอะไรเนาะ ใส่เล่นใส่หยังก็ได้ หันมักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแขนยาวก็มีครับ มีแขนสั้นแขนยาวครับ จั่งใดก็ทักเข้ามาสอบถามได้ อยากซอยอุดหนุนอย่างหยังก็ทักเข้ามาได้ครับผม นี่ครับ ไปแล้วครับ คลิปนี้พี่น้อง ยอดำเป็นเอ็นครับผม ขอบคุณครับ